สวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีสุผู้สุคนนะครับเด้อคลิปนี้ EP 3ครับผม คลิปนี้บ่ได้เตือนแล้วครับผมนะครับ สิ่งที่ผมเตือนนั่นก็ อยู่ใน EP 1 EP 2ครับผมคลิปนี้สิมาแนะนำนะครับ แล้วก็ ให้ทำใจนะครับ ผู้ใดมาแล้วนะครับเฮ็ดงานสวนประเทศไต้หวันเนี่ยบอกเลยครับผมเนาะที่ผมเว้าไปหนึ่งงานหนัก สองนี่ เหมือนรับจ้างดำนาบ้านเฮาหรือเหมือนรับจ้างเฮ็ดเกษตรบ้านเฮานะครับ อย่างที่สองก็คือเฮ็ดเบิดมื้อเบิดเว็นน่ะ ทำทั้งวันนะครับไม่มีเวลาหยุดนอกจากเวลาพักนะครับ อย่างที่สามนี่คือต้องทำใจนะครับ เมื่อมาแล้วก็คือว่า ประเทศเขาเนี่ยคือต้องตื่นเช้านะครับ ก็คือว่าเข้างานในตี 5เฮาสิพัก10 โมง บางที่ก็10 โมงครึ่งครับผม10 โมงเช้านะครับ10 โมงครึ่งนะครับผม อาจจะได้ก็ฝากทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามก่อนนะครับ ผมเด้อฝากกดติดตามนะครับ ผมคันมากก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ ผม ประเทศไต้หวันในค่าเงินมันก็บ่หลายจากประเทศไทยเนาะ จากที่ได้รู้กันที่ทุกคนเว้าโอ้ย เงินมันก็บ่หลายกว่าประเทศไทยหรอกแม่นครับ เกินกันอยู่ประมาณ นิดๆน้อยๆนะครับผม ซึ่งถ้าผมไปโอนเงินกลับบ้านเนี่ย10,000สมมติว่าผมโอน10,000โอนเข้าบัญชีนี่ มันสิได้เงินไทยอยู่ประมาณ 1,100ครับผมก็คือ10,000เหรียญ เป็นเงินไทยอยู่ประมาณ11,000 บาท11,000 บาท นะครับผม นะครับก็คือเนาะ อย่างที่หนึ่งนะครับผมมาประเทศไต้หวันแล้วต้องทำใจนะครับเรื่องงานเกษตรกันอย่างคืองานหนักสอง เฮ็ดงานเบิดมื้อครับเสร็จพักก็ต่อเมื่อเวลาเราพักกินข้าวเวลาพักเบรกที่ว่าหยุดพักนะ สามตื่นเช้านะครับ ตื่นเช้าในนี้บ่พ้นครับ มันจะได้เข้างานตี 5บางที่ก็ตี 5:30บางที่ก็6 โมงเช้านะครับ แต่ว่าพักเที่ยงในพักหลายครับพัก2-3 ชั่วโมง นะครับผมลองสู้นะครับ มาแล้วก็ลองสู้เนาะ ค่าเงินมันบ่หลายก็ประเทศไทยคือเกาหลีก็จริงอยู่ครับ แต่ ค่าแรงเขาก็สูงนะครับ อย่างที่ผมเฮ็ดอยู่นี่ครับ1,200เหรียญนะครับก็หลายอยู่เด้ ต่อวันนะครับผม แต่ผมก็มีโอตลอดของผมนี่บางวันฉีดยาเนาะในเฮาในอย่างนะผมฉีดยานะครับก็ ชั่วโมงละ150ตอนนี้นะครับ มันก็พอเฮ็ดอยู่2 ชั่วโมงก็เป็นเงิน300เหรียญเนาะบวกก็เป็น1,500 1,500เหรียญของเขามื้อหนึ่ง แล้วแต่มื้อเนาะมื้อบ่มีโอก็1,200โอ้ผมก็ว่าได้ดีอยู่เด้1,500 1,600 บาทเงินไทย1,700 บาทเงินไทยก็บ่ธรรมดาคือกันพอเฮ็ดอยู่ผมว่า นะครับ สำหรับท่านใดมาแล้วก็ให้สู้นะครับ ผมเนาะท่านใดมาแล้วก็ให้สู้นะครับ ฟ้าวเก็บเงินนะครับ ผมปัจจัยหลักๆก็คือ เฮ็ดงานประเทศไต้หวันก็คือให้พยายามเก็บเงินให้ได้อย่าเล่นนะครับผมอย่าเล่นอย่ากินนะครับ เป็นหนี้ก็ฟ้าวใช้ให้มันหมด นะครับ ถ้าเกิดเราอยู่แล้วเราเบื่อ อยู่แล้วเราพอแล้วนะก็คือว่าพออยู่พอกินแล้วเราแบบมีเงินในนิดหน่อยอยากเมื่อก็เมื่อได้นะครับผม มันเป็นตัวอย่าง อยู่เคสหนึ่งเนาะว่าพื้นหมู่ผมนี่แหละผมบ่ได้เว้าใส่ไผนะครับเด้อเรา จากประสบการณ์เราจากเรื่องจริงเนาะที่เคยเจอ เราจากเหตุการณ์จริงเราจาก ปัจจุบันที่ผมอยู่นี่แหละครับผม หมู่ผมมันเล่นนะครับเที่ยวกินเหล้า ประมาณว่าหาเงินเดือนนึงได้ประมาณ 3-4 หมื่น 40,000นะต่อคนมันหาได้ กินเล่นจนหมดเสาร์อาทิตย์ไปหาเล่น จักเล่นจักเที่ยวอย่างนั้นเรื่องของเขาแต่ผมก็บ่เคยไปนำเขาดอก หมดอาทิตย์ละ 4,000 5,000 เขาเล่น ได้เงินมาหมดแต่ผมหาพยายามเก็บ นะครับผม 1,000 2,000 เก็บน้อยเก็บหลายก็พยายามให้เก็บคือผมเก็บตลอดครับผม ต้องมีเก็บเด้อครับเด้อบอกแล้วมาเฮ็ดงานเมืองนอกแล้วมันเฮ็ดงานหนัก เฮ็ดงานเมื่อย แต่ว่าความหมายคือเราต้องพยายามเก็บเงินให้ได้นะครับ ถ้าสิมาเล่นมากินผมว่าโอ้บ่เวิร์กแต่คนก็หลายเด้อส่วนมากมาเล่นมากิน ก็บ่ได้เว้าไผเนาะ สิทธิไผสิทธิมันนะครับ ไผสิเล่นสิกินก็เรื่องของเขาคือว่าหั่นล่ะ ส่วนตัวเฮานะครับ ก็คือมาแล้วอยากแนะนำนะครับอยากแนะนำว่า อยากให้เก็บเงินนะครับผมอยากให้เก็บเงินเก็บคำนะครับ มีน้อยเก็บน้อยมีหลายเก็บหลายเนาะบ่แม่นว่าสิอยู่ไสดอก จากประสบการณ์ผมเนาะ ผมก็เฮ็ดมาหลายๆอย่างก่อนสิมา เฮ็ดงานประเทศนี้ผมก็ เคยหาเงินอยู่ประเทศไทยผมเคยได้มื้อละ 3-4 หมื่นผมก็เคยได้ก็เป็นพ่อค้าขายของ ปัจจัยหลักๆก็คือผมบ่เก็บหั่นล่ะเนาะประสบการณ์นะครับเด้อเอามาบอกครับผม บ่ได้ว่าแต่ไปเฮ็ดงานไสดอกเนาะเฮ็ดงานอยู่บ้านเฮาหรือว่าอยู่ประเทศไทยอยู่ไสก็ อยากให้เก็บครับเงินมีร้อยเก็บร้อยมีพันเก็บพัน มีหมื่นเก็บหมื่นครับผม ชีวิตคนเฮามันบ่แน่บ่นอนคือผมนั่งเว้าอยู่นี่ก็จักสิตายมื้อใด นั่งเว้าอยู่นี่ก็จักผมสิเมื่อมื้อใด หาหน้าความหมาย มันบ่แน่บ่นอนอีหลีครับชีวิตคนเฮา ตอนที่ผมเป็นพ่อค้าผมก็คิดแล้วโอ้ยอายุส่ำนี้ คือจะไปเฮ็ดงานไสแล้วหั้นนะ ค้าขาย หาเงินไปมื้อๆไปเดือนๆนี่อยู่ได้ผมคิดว่าส่งลูกส่งรถ ส่งลูกไปโรงเรียนแน่ลูกผม2คนส่งรถแน่นะอันนี้เล่าจากประสบการณ์นะครับเด้อ จักสิเล่าประสบการณ์หยังหั้นนะ เอาประสบการณ์ชีวิตนี่ละมาบอกมากล่าวทุกท่านนะครับ เอาประสบการณ์มาบอกท่านผู้ชมเฮานะครับ ให้ได้คิดได้อ่านได้ไตร่ตรองนะครับผม มันเกิดขึ้นแล้วก็ลำบากครับผม มันเกิดขึ้นแล้วก็ยากนะครับ ชีวิตผมก็ค้าขายมาตลอดนะครับ เฮ็ดงานโรงงานเนาะ เดินสายเฮ็ดงานโรงงานมาจนอายุ 30 ปี ออกจากงานโรงงาน ลาออกจากงาน มาค้ามาขายอยู่ 6-7 ปี ตอนนี้ผมก็อายุอยู่ 37 เนาะ ผมเฮ็ดงานอยู่นี่ได้ 5 เดือน เล่าจากประสบการณ์จริงเนาะครับเนาะ ตอนค้าขายครับ ตอนมันขายได้เนาะ ผมโลดแล่นในวงการขายของอยู่ประมาณสัก 6 ปี ขายเสื้อผ้า มาขายอาหารทะเล อาหารการกิน กะเว้าดีครับ บ่แม่นเว้าเอา แล้วค้าขายนี่ผู้ใดเฮ็ดได้ดีครับ ผู้ใดมีเงินทุน แล้วก็บ่มีหนี้บ่มีสินนี่ แนะนำเลยให้ค้าขาย ถ้าผู้ใดมักเนาะ ผู้ใดมักในค้าขาย มื้อละ 2-3 หมื่นก็เฮ็ดมาแล้ว ค้าขายเนี่ย ก็ประสบการณ์นะครับเนาะ จากประสบการณ์ก็สิเว้าตรงๆ นี่ล่ะ เฮ็ดหยังก็อย่าครับ อย่าเป็นหนี้คน หนึ่งนี่อย่าเป็นหนี้เขา สอง เฮ็ดได้ให้เก็บแน่ครับ มีร้อยเก็บร้อย มีพันเก็บพัน มีหมื่นแฮ่งเก็บหมื่น แฮ่งรวยเร็วครับ นะครับ อย่างที่สามนะครับ อย่างที่สามนี่บอกเลยครับผม เล่นกินก็แม่นอยู่ครับ ให้อยู่ในขอบเขต ให้อยู่ในพอประมาณหั้นนะ แต่ว่าผมในเรื่องเล่นเรื่องกินก็อยู่ในสายกลางๆ แต่ก่อนยังบ่ปานใด แต่ ณ ปัจจุบัน ณ ซุมื้อนี่ ณ นั่งอยู่ตรงนี้เลยนี่ ผมนี่เหล้าบ่กิน ยาบ่สูบ ผมเลิกหมดแล้วนะครับ เก็บเงินอย่างเดียวนะครับผม เอานะครับเนาะ สุดท้ายนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินล้านเงินแสนนะครับ สู่ผู้สู่คนนะครับ ประสบแต่ความสำเร็จความเจริญนะครับ คิดการใดสิ่งใดขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อเนาะ เฮ็ดงานเนี่ยก็จะให้เก็บให้กำเงินนะครับ จัดสรรเงินให้ดีนะครับ คือผมนี่แหละ ผมอยากมาแนะนำนะครับผม น้ำขึ้นให้รีบตัก คำโบราณมันเว้าแม่นอีหลีครับ ยามมันได้หลายๆก็ให้เก็บเงิน ยามมันหมดนี่หมดคักครับผม หาใส่ก็บ่มีนะครับผม เอาฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม คลิปนี้ EP นี้นะครับผม ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ มักเนาะแชร์ออกไปนะครับเด้อ นะผมฝากนำนะครับผมเด้อ เบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามนำครับผม สวัสดีครับผมทุกท่าน สวัสดีครับผม